สวนบนความเพียรสามนะคะวันที่สิบสามเดือนธันวาคมพ,พศกราสองพันห้าร้อยห้าหกสิบเจ็ดเป็นวันที่ี่สิบสามแล้วคะ่ะ บัดนี้วันที่13เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านางสาวสิริพรสิบุญเรืองขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเชิญชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กตาวาเรสุอัฏฐะคัชันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขะทางังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขาราตะเพตเตจันทริเขวิมาเนทีปรัตเถจะคาเม ตารุวะนะคาหเนเคหวะวัตถุมะิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชรัทธารวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาธาโวเมสุนันตุธรัมรมะสวณกาวัโรอายัมพะทันตาธรัมรมะสวนณกาัโรอายัมพะทันตา ธรรมะสวนากรูอัยมพระทันตาบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระขวัตตัอรหัตตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระขวัตตอรหัตตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระขวัตตัอรหัตตสัมมาสัมพุทธสสะบทสวดไตสรณคมพุททางสรนังคาชามิทำมังสรนังคาชามิสังฆังสรนังคาชามิทุติยมปีพุททางสรนังคาชามิ ท,ท,ท,ทตตุติยมปีธรรมังสรนังคาชามิทุติยมปีสังขังสรนังคาชามิตัติยมปีพุทธังสารนังคาชามิตัติยมปีธรรมังสรนังคาชามิตัติยมปีสังขังสารนังคาชามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทธโทเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหนตุสัพพธา นัตถิเมารานังอันยังทมโมเมารานังวรารังเอเตนะสัจจะวเชนะเมโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารานังอันยังสังโคมเมารานังวรารังเอเตนะสัจวะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาม,มหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระค่าว่าสักเกศวิหารติกะปีราวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาพิขุสังคฆะสิทิงปัญจามเาเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโรกทาตุหิเทวตาเยภุญเยนะสันนิปติตาโหติพภควันตังทัศนานายะนายะพิขุสังคฆะอัตโขอตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเทวนัง เอตะทัสโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคะสัตทิงปัญจามตเตหิพิขุสาเตหิสัเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจารกุกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนสนิปฏิตาโหติพภควันตังทัศนายะพิขุสังฆาจับ ยันนูณะมายมปีเยนะพัขวาเตนุปะสังกาเมือยามะอุปสังกม,มิตตวาพัขวาโตสันติเกปเจกะคาถาพาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพารวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสัมเนยอิเชยยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเทเวสุอันตราหิตาพระขวะโตปุระโตปุระปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตา,วตาพระขวันตังอภิวาเทวตาเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตัง,ง,ตงทิตาโขเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาษสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอ,อาตตะคัมหะอิมังธรรมสม,มยังทักขินาเยนะอัป,ปราชิตะสังคันติอัตโขอ,อัป,ปราเทวตาภะขวัโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตะตะรพิขโวสสม,มะทัสังสุจิตตังอาธโนอ,อุชุกะอ มากังสุการถีวเนตานิะเทหะเทตาวาอินทริยานิรักขันตุติปันทิตาติอัตโขอปาราเทวตาภาคขาวตวสันติเกอิมังคาถัางอภาสิเชตาว,าข,า,ตา,วา,ขาขีรงังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัดจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราจากขุมตาสุทันตาส,สูนาคาติ อัตโขอ,อปาร,ราเทวตาภะควโตวสันติเกอิมังคาัทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอป,ปายะภูมิงปหายะมามุสังเทหังเทวกายยังปริปูริสันติสันติติอัตโขภะควาพิขูอามันเตสิเยภูเยนาพิขเวทัศทัศสุ โรกาธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตัถาคตังทัสสะนายาพิขุสังคจะเยปิเตพิขเวออเหสุงอคีตามัานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวาตานังเอตามะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะทาปีไมหัง เอตาระหิเยปิเตพิขเวพรวิสันติอนาคตะมัทานังอาราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวาตานางเอตะประมามมยยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยายะปิไมหังอเตระหิอจิขิสามิพิขเว,วเทวกายานังนามามิกิสยิสเม พิกเขเวเทวกายานางมานามิเทสิสาวิพิกขเวเทวกายานางนามามิตังสุนาถะส,สาทุก,กังมนะนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเทพขูพขะระขวโตปจัดโสสุงพระขวาเอตัทโวจะสิโรกะมนุ์กะสามิยะถาคุม,มาตัทสิตาเยสิตา คิริคภรังปหิตัตาสมาหิตาปูถูสีหาวารันสีละสีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตะมนาสาพุทธาวิปสันมะนาวิราพุญโยปัญจสเตนัตตะวาวเนกับกะปิระวัทเวตัตโตอามันตยะทัตถา สาวเกสารสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาปัปอาตัปปะมะกรุงสุตตวาพุทธศา,าสาสนังเตสัมปาปุระหุย,ย,ย,ยาดยายา,า,านังอมนุสาสะทัศนังอัปเเกสตมาทักขุงสาหัสสังอัฐสัตติงตรัง,รงเอเก สหาสานางอมานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธุงทิสาสัพภาพปราอ,อ,อหุงตันจา่าสพังอภิญญายาะววะขิตาวานาจักกุมาสตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาจวิชานาทะ พิกโวเยโวหังกิตายสเมคิราหิอนุปุปภโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากะปิราวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนังสมิตริงว่นังสัสราหัสสาเหมาวัตตายัขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสโน โมทมนาพิการมุงพิขุนังสมิติวะนางสาตาคิราติสหัสายคานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมนาพิการมุงพิขุนังสมิติวะนางอิเจเตโสลัสสหัสายคานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาพิการมุงพิขุนางสมิติวะนางเวสามิตาปัญจสตา เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัสิโนโมทนามาอภิกามมพี่กุนังสมิติงว่านังกุมพิโรราชาข้าหิโกเวปุลัสสนิเวสนังพิญโยนังตะสะหัสังยักษานังปะยิลูปาสติภุมิพิโรราชาข้าหิโกโศปาคะ สมิติจิงวานางปุริมันจะที่สังราชาทัตารัตโถปะสาวติคันทพ,พานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตาสาพ,พหาหโวอินทานามาม,ามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วานาวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิการมุงพี่ขุนงังสมิติิงวานางทักขีนันจะที่สังราชาวิรูระโหตับปะสาสติ กุมพันธานางอธิปฏิมหาราชายัสสัสิโสพุตตาปิตาสางวาหะโวอินทานามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโต,ววนตยัสสจิโนโมทามานาอภิกรมุงพี่คุณางสมิติงว่านางปัิมันจะที่สั่งราชาวีวรูป,รปักโขปสา,าปฏินาคนาคานังอธิปฏิมหาราชายัสสัสิโสป ปุตตาปิตาสาพหะโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนโมทนามาอภิการมุงพี่ขุนนางสมิตจริงว่านางอุตตรัญจะาที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยคานางอธิปติมหาราชายัสัสิโสปุตตาปิตาสาพหะโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนโมทนามามาณาอภิการมุงพี่ขุนนางสมิตจริงว่านาง กุริมะทิสังทัตตารัลโธทิทักขิเนนาวิรูวิรูระหกโกปชิเมนาวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตทันระมานาอัถถังอัถถังสุวเนกปิราวัตเเวเตสังมา,มายาวิโน ภาษาอาคูวัตวินจะนิกาสถามายาเพนทุเวเพนทุวิภูจะวิทูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุพันธุนิคันธุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสูตโตจะมาตาริจิตะเสโนจะคันทัพโพนารราชาชโน สพโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพะร,สรูสุริยะวัชชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภา,าสหราชุพี่โมทนันมานาอภิการมุงพิขุนังสมิตติวานังอัฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหาตัดชากกากัมภะรัส สตาราอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายาส,าสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนามัชะปัญจะ จิตตา,าสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชาณมาสิสุปน,นัน,นตโตเขมะมะกะสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหะตนันตานาคาสุปนาสรารณะมะกังสุพุทธังชิตาวาชิตาหัดเถนะวิมุตถังอสุราสิตา พาวตาโรวาสวาวเสิเตอิทธิมัตโตยะสาสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตตังสุจิตติจะปหาราโทงนมุจีสหสตันจะพรริปุตานังสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพาระรเสนังราหุ พัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัทธพัท,ทันเตพิกุนังสมิติงวะนังอาโปจจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณา,า,าเทวาโสโมจะยาสายาสาสาสหเมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายาสาสินโน ทัศเทส,สาทากายาสเพนานตตะวนินโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนางสมิตจิงวนางเวนทูจะเท е วาสหารีจะอสมาจะเท е เวยะมาจันทัสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูปะนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตา,ตากขัดตานิปุรคิตวะ คิดตว่าอาคูมันทัพราหากาวสูนังวาสะโกเสโทสโกปาคาปุรินทัโทท,ะะทัสเทสัทธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิการมุงพิขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหัภูเทวาชารามาคิสิขาริวะอริ ทักกาจะโรชาจะอุมมาปุพบนิพาสิโนโวารุณาสหาธรรมาจะอุจุจตาจะอนเนชากาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวัสะนั่นเนสิโนทัสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตเยสัสิโนโมทามนาอภิกรรมุภีขุนนางสม,มิติงว่านางสมานามหาสมานา มนุษสามานุษย์สุดตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูาคปโนป,ปทูสิกาอัถาคูอาระอโยอาระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามาคปารคาอาคูเทวายาวาสัสสินโนทัสเทสัสสทากายาสเพนานาัตตวนันิโนอิอทิมันโตชุติมันโตว,วันไอมันโต ยาัสาสิโนโมธามานอาอภิการมุงพิขุนังสมิติงวะนางสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสหาโอทาคัคยาสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสหาโอทาคะคยาหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตตาหาระฆาชามิสกายะ จะยะสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยที่สาอภิวัตสติทัสเตสะสะากายาสเพนานะัตตะวัน,นิโนอิทิมันตชุติมันตววนาะวันโตยะสสิโนโมทมามนะอาอภิการมุงพิขูนางสม,มิติงวานางเคมิยาสุติสุตสีวายามาภักถาวาจะยะสสิโนลำพิตรกาลามะ เสถาโชตินามาจะอาสวะนิม,มานารตินโนอาคูอัฐาคูปรันนิม,มิตตาทัสเทสะ,สะทากายาสเพนานัตตวนันนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตนันว,วันโตยัสสิโนโอมอทาม,มานาอภิการมุงพิกุนังสมิตจิงวัาางสัตเทเตเ,เทวะเทวานิกายาสเพนานัตตวนันนิโน <c oughs> นามะ วเจนะอาคันฉุงเยจันเยสัิสาสหาปะปวุทธะชาติมัขีรังโอคตินนมานาสวังทัคเคโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภะรหะมาประมะัตโตจะปุตตาอิทิมัโตสหสนางกุมาโรติดโสจะ โสปาคาสมิติงวะนังสหัสภาสภาระหามาโรกานังมหาพระรหามาพิติทติอุปปันโนชิตุมชิชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสเสถอ,อิสลาอาคูปเจกะวะสาวัสติโนตเตสัญจามัชเต อาคาหาริโตปาริวาริโต <c oughs> เตจัสัพเทอภิกันเตสินเทเทเวสพระรหามะเกมาราเสนาอาภิกามิปัส,สะกันหัสสะมันทียังเอทะคันหัตถะพ,ะ,ะ,ะพันทะทะราเคนาพันธะมัทถุโวสมันตาปาริวาเรทะ มาโวมุตมุนจิตถาโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสะยิปานินาปานินาตาระมาหาจะสรังกะตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจ,จุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตตันจะสัพพังอภิญญ,ญาวะววะคิตวาณาจักขุมาตัตโตอามันแตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกขโวเตจะอาตตะปะมาหกกรุงสุตวาพุทธะสาสนังวีตาราเคหิปากามุง เนสังโรมมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตีตายาศส,สิโนโมทันโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ